สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเจียเครื่องตัดหญ้า ใบตัดหญ้าครับ พี่น้องชาวงัว อันนี้คลิปนี้จะยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ต้องเอาใบใบบางๆแน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นใบตัดเด้อนี่เป็นใบเจียอยู่แต่ว่าเป็นใบบางนะครับ วิธีการเจีย ให้มันซ้ำกัน ให้คมมันซ้ำกันบ่ให้มันคมน้อยคมใหญ่บ่ให้มันเจิดซ้ายเจิดขวาบ่ให้บ่ให้ปลายมันนี่มันเหวอส่วนมากเขาเจ้าเจียนี่ส่วนมากเขาเจ้าเจียมันสิเหวอออกทางพี่ มันสิค่อยทางนี้สิค่อยเฉียงออกเฉียงออกนะ มันสิบ่เสมอกันไปเบิดวิธีการที่ให้มันเสมอคือเราหาแนววางจังซี่แหละครับถอดออกมาจากเครื่องมัน หาแนววางก็วางองศาให้มันได้บาดนี้สิเอาสั้นๆหรือหรือเอียงส่ำใดก็เลือกเอานี่เอียงแบบนี้ถ้าสิเอาส่ำนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ครับก็วางบาดนี้เวลาเจียอย่าเจียเข้ามาตรงๆสิครับเสยเสยออกไปจังซี่นะมันจั่งสิแหลมนี่นี่มันสิแหลมมันสิแหลมตัวนี้เพราะมันแหลมนี่เวลาเราตัดมันกอเข้ามามันสิมามันสิมีส่วนตัวแหลมๆนี่ มันสิค่อยแคบลงนะมันก็สิเฮ็ดซอยให้หญ้าขาดไวขึ้น คมแหน่ตัวนี้แหลมแหน่นี่ปลายแหน่ปลายก็ต้องปลายก็ต้องแหลมเด้อครับปลายต้องคม วิธีการเจียก็คือ เจียเข้ามาลักษณะแนวนี้บ่บ่แม่นเจียเข้ามาตรงๆสิเด้อครับ เจียเข้าตรงๆนี่มันสิวืกหม้องนี้มันสิบ่แหลมบาดตัวนี้คันเราเจียแนวนี้นี่มันสิแหลมนี่ เสยออกไปนะครับ เสยจวดออกไป จวดออกไป จวดออกไป ลักษณะแนวนี้นี่มันสิมันสิอยู่จั่งซี้มันสิบ่มาจั่งซี้นะถ้ามาจั่งซี้มันสิกินมันสิกินหม้องนี้เบิ่งผมสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้นี่น้องมันจะคม มันจะประมาณนี้นี่เห็นบ่นี่มันจะคมเข้ามามันสิเวลาหญ้าแล่นเข้ามาปั๊บมันก็สิมาเข้าแจนี่บาดนี้พอพอเราเจียครบไปเบิดแล้วก็มาเฮ็ดคมทางนี้บาดนี้พลิกขึ้นมา มาเจียหม้องนี้มันปลายแหลมปลายแหลมมันก็สิค่อยกอหญ้าพลิกทางใหม่บาดนี้ส่ำนี้ครับพี่น้องบ่ได้อันหลายเด้เห็นบ่มันสิมันสิแหลมปิดเลยมันสิคมแรงได้กอมือนี่ขาดปัดเด้นี่เอาส่ำนี้พี่น้องนะครับ บอกกันนะครับ เอาไปแชร์ประสบการณ์ผู้ใดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังครับ ผู้ใดที่เพิ่นบ่เคยก็มาเบิ่งคลิปนี้นะครับซอยๆแชร์กันไปนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่เคยเจีย